วิธีชำระค่าวัสดุก่อสร้างด้วยการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต สำหรับวิธีนี้ พี่ๆจะต้องมียอดชำระหลังหักส่วนลด สามพัน บาทขึ้นไป และอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบัตรที่เลือกใช้ โดยมีวิธีการดังนี้ เมื่อออกใบสั่งซื้อแล้ว ให้พี่ๆกดเลือกรูปแบบการชำระเงิน เป็นผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต เลือกธนาคารและระยะเวลาที่ต้องการผ่อนชำระมีตั้งแต่ สามถึงสิบ เดือน โดยที่อัตราดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละบัตรเครดิต ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละเดือนครับ อย่าลืมตรวจสอบยอดที่ต้องชำระก่อนกดปุ่ม ยืนยันชำระเงินทุกครั้ง ตรวจสอบข้อมูลบัตร แล้วกด Confirm เพื่อรับรหัส โอ ที พี กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ จากนั้นกดปุ่ม Submit หากพี่ๆไม่ได้รับข้อความ ให้กด Resend โอ ที พี เพื่อขอรับรหัสอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็ชำระเงินสำเร็จแล้ว ระบบจะส่งใบเสร็จไปยังอีเมลของพี่ๆ หลังชำระเงินสำเร็จทุกครั้ง